ปลูกยูคาอย่างไรให้รวยครับ สวยมากครับแปลงนี้นะครับ ดูแถวนี้ก็ตรงนะครับ หันมามุมนี้ก็ตรง หันมามุมนี้ก็ตรง ตรงทุกมุมครับ ดูดิฮะ โอ้ยสุดยอดมาก คนปลูกฝีมือที่สุดในโลก นะ มันไม่ทราบว่าแปลงนี้เป็น ของใครนะ แต่ผมผ่านมานะ ผมข้ามเป็นป่ามัน ส่งลูกค้าที่ ส่งรถที่อำเภอคงนะครับ วันนี้เห็นป่ายูคาแปลงนี้ น่าจะ2 คูณ 3 เมตรนะครับ2 คูณ 3 เมตร สวยงามครับ ปลูกได้ดีมาก ปลูกได้สุดยอดจริง แล้วก็งามนะ ยูคาก็งาม อย่างเงี้ย5 ปีเนี่ยไร่ละ30,000สบายๆนะผมว่านะ โอ้สวยจริงๆ ผมกำลังมองแปลงที่เปล่าๆที่ไปซื้อใหม่ แล้วก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ไปลงทุนอะไร อยากเอายูคาไปปลูกนะ2 คูณ 3 เมตร สวยงามมาก เนี่ยฮะ สุดยอดจริงครับ คนปลูกนี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆผมให้ดูนะ ผมขับช้าๆ2 คูณ 3 เมตร ปลูกได้สวยมาก นะดูนี่ ท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่มองเข้าไปแล้วสบายตา เพิ่งเคยเห็นป่ายูคาที่ปลูกได้สวยสดงดงามขนาดนี้ <laughs> ผมชอบเลยครับแปลงนี้ยกนิ้วให้เลยอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เนี่ยท่านดูครับ2 คูณ 3 เมตรครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ไร่นะ แต่ สวยจริงสวยจริง กำลังมองธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งอยู่นะครับ เขาบอก5 ปี 6 ปีเห็นเงินล้านเลยเนี่ย โอเคครับ